ตอนตัดขนแกะ
โอ้ย โอ้ยปวดจริงๆนะสะโพกเนี่ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรองุ่มง่ามอยู่ได้อะ
อ๋อขอโทษนะคะคุณตั้งแต่ตะโพกเจ็บนี่น่ะไม่เห็นเลยทำอะไรไม่เร็วเท่าแต่ก่อนถ้าพูดไปแล้วมันก็คือว่า
จะพูดอะไรก็พูดมาสิยะ
เออ
อารมณ์พบทอยู่นั่นแหละ
คือฉันอยากจะไปหาหมอค่ะแต่ว่าค่ารักษามันแพงเหลือเกินคุณคงจะกรุณาเพิ่มค่าแรงให้ฉันสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
แกว่าอะไรนะ
อ้าว
ทำงานได้ไม่เต็มที่ยังจะขอเงินเพิ่มอีกงั้นเหรอ
โอ้
สะโพกเจ็บนะก็นอนอยู่บ้านไม่ต้องมาทำงานสิยะ
โอ้ตายแล้วแตกเลยเอา
ฮะ
ตกใจจนแตก
คอยดูนะฉันจะหักเงินค่าจ้างของแกไปกลับบ้านไปเลย
แต่ว่าคุณคะ
แตก แกมีปัญญาติดให้เหมือนเดิมไหม
สวัสดีครับ เจ้าของฝูงแกะอยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่ครับอยู่ในบ้านนั่นไงครับ
ดีมากเลยทีเดียวผมอยากจะซื้อขนแกะสักหน่อยนะครับ
งั้นก็ลองเข้าไปคุยกับเธอดูสิครับ
แกะพวกนี้ขนสวยดีทีเดียว
แน่นอนครับเราดูแลพวกมันอย่างดีเลยล่ะครับ
ดูมันจะมีแกะมากกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมเนี่ย
ถูกแล้วล่ะครับแต่ผมจะบอกอะไรให้นะงานมากขึ้นแต่ว่าเงินเดือนน่ะไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยน่าเบื่อจริงๆ
<laughs> แย่หน่อยนะครับถ้าขายขนแกะได้ก็ลองขอเพิ่มดูเซ่ไปละ
เฮ้ยเป็นพวกแกซะยังจะดีกว่าไม่ต้องลำบากลำบน
อะไรกันนะเพิ่มแค่ 20% จากปีก่อนเองเหรอ
น่าเพิ่ม 20% ก็มากแล้วนะ
ที่จริงก็ได้ราคาไม่เลวเลยนะแต่ต้องเพิ่มอีกหน่อย เพิ่ม 20% เท่านั้นเองเหรอ
นี่ก็ถือว่าให้ราคาสูงมากเลยนะ
นี่ฉันจะบอกให้นะเมื่อเช้านี้ก็มีคนมาขอซื้อขนแกะของฉันรายหนึ่ง
ฮะ คุณยังไม่ได้ตกลงขายใช่ไหม
ยังหรอกแต่คิดๆดูเขาก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจทีเดียวนะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ผมเพิ่มให้ 30% มากกว่านี้แล้วก็ไม่ไหวแน่
ตกลงตามนั้น30ก็30ยอดไปเลยได้ผลแฮะ
อีกอย่างนะหมู่บ้านถัดไปปีนี้เขามีแกะเพิ่มขึ้นมากคุณควรรีบจ้างคนงานตัดขนแกะแต่เนิ่นๆจะดีกว่า
อ๋อคุณนายครับ
ฉันกำลังรีบนะมีอะไรไว้ฉันกลับมาค่อยคุยได้ไหมฮะ
อ๋อครับแล้วคุณนายจะไปไหนไม่ทราบครับ บอกได้ไหมครับ
ฉันไปไหนมันก็เรื่องของฉันฉันจะรีบไปหาคนงานมาตัดขนแกะอย่าถามมากอยู่ได้ทุเรศถ้าแกมีเวลาว่างนักแล้วก็ไปตัดขนแกะสิยะ
โอ้ยเห็นที่จะไม่ไหวหรอกครับคุณนายผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยอะแย่จัง อืม
เข้าใจแล้วนะฮะเอาตามนั้นนะครับ
อย่าลืมสิละ
ครับ
นั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลยเชียว
ฮะ
มีอะไรเหรอคะ
นี่ขอแนะนำให้รู้จักนะนี่เป็นเพื่อนเก่าของผมเป็นนักตัดขนแกะฝีมือดียังไงล่ะ
โอ้ช่างเหมาะอะไรอย่างนี้นะฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะหาคนไปตัดขนแกะอยู่พอดีทีเดียวล่ะค่ะ
ว่าไงฝีมืออย่างนายไม่ถึงวันก็คงทำงานเสร็จ
ตกลงผมจะรับงานนี้แต่ว่าตอนนี้ขอค่าแรงเพิ่มอีก 20% จากปีก่อนนะครับแต่ว่าเห็นแก่คุณนะครับผมจะขอเพิ่มแค่ 10% ก็พอนะครับไม่ต้องห่วง
ขอบใจมากนะเพื่อน
อะไรนะ ขอเพิ่มอีก 10%
อะไรกันแค่นี้ทำโวยวายไปได้
คิดจะโกงราคางั้นเหรอไม่มีทาง ไม่ไหวหรอกค่ะมันแพงเกินไปฉันจ่ายให้ได้เท่ากับปีก่อนแค่นั้นล่ะเพิ่มไปอีกไม่ได้หรอก
อะไรเพิ่มให้ไม่ได้เหรอครับงั้นก็ไปหาคนอื่นทำก็แล้วกัน เสียใจด้วยนะผมรับงานนี้ไม่ได้หรอก ไปละ
โถ่ เราเลยต้องเสียคนตัดขนแกะฝีมือดีไปเลย นี่คุณนายจะไม่งกไปหน่อยหรือครับ
สลึงเดียวก็เพิ่มให้ไม่ได้แน่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะฉันยังมีคนตัดขนแกะคนอื่นอีกตั้งเยอะแยะไม่ง้อแกหรอก
ไม่เป็นไรงั้นตามใจ
อ๋อกลับมาแล้วเหรอครับคุณนาย
ก็เห็นอยู่แล้วนี่ยะ มีแต่พวกหน้าเลือดทั้งนั้นเลย
คุณนายหาคนตัดขนแกะได้หรือยังครับ
ยังเลย เดินจนขาจะหลุดทั้งวันแล้ว
คุณนายครับคือว่าผม
มีอะไรงั้นเหรอแกต้องการอะไรอีกล่ะ ขอแค่เงินเดือนละสิไม่มีทาง
ถอยยังไม่ทันอ้าปากเลยเราถ้างั้นผมขอเบิกล่วงหน้าสักนิดหน่อยได้ไหมครับคุณนาย
แกจะเอาไปทำอะไรเหรอ
คือว่าผมของผมเนี่ยมันยาวเหลือเกินอยากจะไปตัดออกสักหน่อยครับ
บ้าที่สุดประสาทกินหรือไงเบิกเงินไปตัดผม ผมยาวแค่นั้นจะตายหรือไงอ่ะ
คือว่า
เอ๊ะคิดออกแล้วรอเดี๋ยวนะ
หาคุณนายจะให้ผมเบิกเงินจริงๆเหรอครับ
ไม่ใช่ไปเอาที่ตัดขนมาสิ
อ่าฮะอ่า อ๋อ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  เมาไอ้
นั่งดีๆสิยะเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ทำร้องอดทนซะบ้างสิเดี๋ยวก็ชินไปเองแหละวิธีนี้แกก็ไม่ต้องเบิกเงินจากฉันไงแถมยังเข้ากับนโยบายไปอย่างนะ
อ๋อ ไอ้ อ๋อ นี่ผมนะคุณนายไม่ใช่ขนแกะ
แบบนี้ดีไหมล่ะเงินทองก็ไม่ต้องรั่วไหลออกนอกบ้านตัดผมแค่นี้เรื่องอะไรต้องไปเสียเงินเสียทองเป็นไงไม่เจ็บแล้วใช่ไหม้
ไอ
เป็นไงดีไหมล่ะแบบนี้ ถามทำไมไม่ตอบ
อ๋อครับไม่เจ็บแล้วครับไม่เจ็บแล้วอ๋อไม่เจ็บแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วไง
วันมะรืนนี้ครบกำหนดส่งขนแกะแล้วนะอย่าให้ผิดพลาดเชียวนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฝีมือดีๆวันเดียวก็ตัดเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะคะ
ถ้างั้นก็ดีละ
ผมต้อนแกะมารวมกันแล้วครับคุณนาย
ดีมาก ฉันจะตัดขนเองแค่คอยจับแกะด้วยนะ
ฮะคุณนายจะตัดขนแกะเองจริงๆเหรอครับ
ก็ใช่นะสิจะใครที่ไหนล่ะแกก็รู้นี่ฉันตัดฝีมือดีขนาดไหน
อ๋อ ก็จริงละครับแต่ว่าคนกับแกะนี่มันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับคุณนาย
หุบปากซะรีบไปจับแกะมาเร็วๆ
ครับ
นี่ฉันหวังว่าพวกเราคงรอดชีวิตนะเธอนะ
ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะ
อ๋อนั่นที
นั่นดิ
ดูดิ โอ้ย
ไถเอาไถเอา
เอ้ยแกจับให้แน่นๆได้ไหม
ครับจับให้แน่นๆ
จับแน่นๆสิ
ตายแน่เลยตัดโดนเนื้ออุ้ยตัดโดนเนื้อโอ้โหโอ้ยบ้าเอ้ยตัดโดนเนื้อฉันจะเอาเนื้อฉันไปขายแทนขนนะดิโอ้ยเจ็บจริงๆเลยทำไมไม่สงสารฉันบ้าง
ดูต่อไปไม่ไหว
ดูต่อไปไม่ได้แล้วหวาดเสียว
นั่นละดี ไอ้แกะกลับมาอยู่นี่นะ อย่างนั้นเหรอ
ไม่
จะบอกไม่อยู่ออกมานะโอ้ยตายแล้ว ไปเถอะ นี่แกกลับมาอย่างนี้นะแกหน้าก็ หนีไปไหนเล่า ออกมานะ
ช่วยด้วย
ออกมา
ไป
ออกมาสิออกมาดีๆนะ
เรื่องอะไรออกออกมาตายดิ
ไม่ออกเหรอ เอาตัวนี้ก็ได้
ไว้ที่เรา
แล้วเถอะ นี่เอาตัวนี้เราว่าใช่นี่แหละ
อะไรตายแน่ตายแน่ นี่แน่ ซะเลย
โอ้ย
มาเห็นยัง
โดนตั้งหลายทีไม่ไหวแล้วเจ็บจังเลยแก
เอาอีกเหรอ
ฉันไม่ยอม
เข็ดมาก สมน้ำหน้า
คุณนายครับอดทนหน่อยนะครับเอาละคุณนายเดี๋ยวผมจะหายาใส่ให้นะครับ นี่ ฉันทายาให้แล้วพรุ่งนี้แกคงจะหายเจ็บแล้วนะเจ้าแกะ พวกแกน่ะยังเก่งกว่าฉันซะอีกคุณนายตัดผมฉันน่ะเจ็บยิ่งกว่าพวกแกตั้งหลายเท่าฉันยังไม่กล้าทำอะไรเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บมาก
เอาละเอาละไม่ต้องลุกขึ้นหรอกเป็นนั้นว่าคุณทำไม่เสร็จตามกำหนด
เสร็จสิเสร็จฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้ล่ะ
คนใช้ของคุณเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วต่อไปอย่างกนักนะจะบอกให้
ไม่ต้องทำมาสอนฉันหรอกนะโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
อึ๊บ
เอื้อมถึงหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ
จ้าก็ไม่มีทางหรอกนี่ต้องฉันแสดงเองดูนี่นะนี่ต่อเข้าต่อเข้าแบบนี้นี่เห็นเปล่าหัวหมองอ่ะแล้วคราวนี้ก็อย่างนี้
เก่ง เก่งเก่ง ต่อไหม
เยอะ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 เอ้ยเยอะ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 โอ้โอ้ก็
ไหน ระวังนะ ระวังให้ดีนะ
เยอะ
ฮะ
เอ้ยโอ้โอ้
นี่แหละผลของการอวดเก่งทำไม่ได้และยังอยากจะทำอย่างนี้ต้องลาออก